ถือไว้ตามน้องไปเรื่อยถือที่ลูก
มานี่หนูถ่ายให้ มาถ่าย อุ้ยขอโทษลูกเจ็บไหมลูกปะหนูไปเล่นกับน้องปะลูกปะ
น้องมาแล้วน้องมาแล้วน้องมาแล้วน้องอ่ะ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 
ไปเร็ว เร็ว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  อ่ะน้องภูมิหันมองกล้องหน่อย
ไปมาเลยสิพอดี ที่ใหญ่เกินจักแหลงค่ายที่ได้ซื้อ แค่ไว้70,000เหมือนกันก็ซื้อมา15 ปีเลย ตอนนั้นที่มันแพง
เบาๆลูกไปดี
เนี่ย เดียวนี่แหละเนี่ย สองสอง
ดี
อันนั้นของเนี่ยกับเธอเนี่ย
ดีดี
วิ่งทำไมอะ
สอง
เบาๆ
เนี่ย
เดี๋ยวคนหายลูก
ว้าย
หนูไม่เดินหนูวิ่งอ่ะ
สบายสบายสบาย
ไปจุงพี่มัน
ไม่เป็นไรหรอกดิน
เบาๆเบาๆ
ระวังระวังหัวเข่าถลอก
กูวิ่งไม่สนใจอะไรเลยอะเนี่ยคุยทุนทางชันจับไว้
เดี๋ยวยังทุนไม่จับลูกจับตรงนั้นลง
เนี่ย
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
จับไว้
พอหลุดจากนั้นมันก็ถงเดียวทีเนี้ยเส้นเดียวไปจนนู่นเลย จนที่เธอไว้น่ะ
อ๋อ พอลงจากสองอันนั่นก็มานี่อันเดียว
เนี่ยเส้นเดียวเนี่ย
นั่นไงนั่นไงขมำ
วับขึ้นนะ
โอ้โหน่าดูเว้ย
กินดินละ กินดินละ
เป็นแถวไปนู่นเลยใช่ไหม
ตรงแนวไปนู่นแหละ
อันนี้
เดินไปดูที่นั่นไหมล่ะ
ค่อยๆเดิน
เดินไปตรงนั้นน่ะดูไป
อ่ะเบรกก่อนเบรกก่อนเดิน
เดินถึงนะ
ไม่รู้
ค่อยๆเบรกก่อน
ไม่จับน้องเหรอ
จับอยู่จับไม่อยู่อ่ะ
มานี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่เขาล้มตรงนี้ไม่เป็นไรลูก
ตรงนั้นมันจะมีหนามหรือเปล่า
จะเข้าไปทำไมที่หนามนะลูกมา
ไม่ได้ไม่ให้ไปก็จะไปฝั่งนี้
ทางนี้
เฮ้ย
อันนี้ไปกี่อันนะหนึ่งสองสาม
ว้ายขี้อะไรเนี่ยน้องภูมิ
ไม่เสมอพึ่งไม่เสมอขอจุงหน่อยดิจุงหน่อยลูกขอจุงหน่อยพึ่งไม่เสมอ ลุกขึ้น
ถึงที่8ถึงที่ถือไว้นั่นน่ะ
นับจากนี่ไปใช่ไหมอันนั้นสอง
เด้อ
8 9 10
ไม่ให้เด้อด้วยนะไม่ให้จุงมือนะ
นั่น1 2
เอาเดี๋ยวอีกสัก
3 4 5 6 8 9 10 10กระถงที่11ที่ถือไว้
เนี่ยมันต้องล้มแน่เลยผิวไม่เสมอ
11นี่สามไร่ครึ่งสามไร่สองงานนี่มัน
ทำไร่ตรงงาน เดียว
หัวลูก
ขี้วัวลูก
ได้20 ปีได้
เป็นไรก็
นะ
เอออันนั้นขี้หัวเออเออเออเอะ
ถ่ายที่
ช้าๆนะ
เออ
แล้วทำไมของใครคนนั้น
อืมเออ
ยาจะมาของเขา
ดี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 
ที่เธอนู่นไปอ่ะ
เดี๋ยวข้าไปลงหน้าทานอะไร
คนกรุงเทพไม่เคยมานี่วิ่งหน้าอย่างเดียว
หน้าดูเลยแหละ
ก็จะ
เด้อ
โอ้ก็มาคุยหมดเนี่ย
ไม่ยอมให้จ่าด้วยนะ
ไม่มีเนื้อล้วนอย่างเดียว แล้วก็ถุงที่ถือไว้
อ๋อไม่ให้มีต้นไม้ด้วยเหรอ
อย่า
ข้าวออกไป
เออที่นั่นแหละใช่
ทำให้เรียบร้อยแล้วๆไปดูป่ะ
เออใช่ฮะ
ไปดู
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ระวังเห็นกิ่งไม้ไม่ได้เดี๋ยวชนเข้า
เกือบ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ชี้มั่งแม่ชี้จริง โอ้เดินไปถึงนู่นเลยเหรอลูกเดินไม่ไหวนะ
ลองออกกำลัง
น้องภูมิ
ไปออกกำลังลูกไป
เดินเขาไม่เดินตรงมาเขาเท่าไหร่
อุ้มมามั่งเจอทางภูเขามันอยู่พวกนะภูเขา
<laughs> ชอบ
ชอบที่มันโล่งอยากจะไป
ไปลงตรงโน้นไปลงตรงโน้นเอาลง
นู่นนี่เป็นเตียน ที่ไหนไหน
ดูได้ต้นนี้ต้นอะไร
ลง
ขี้วัวขี้ควาย
ใครทำนาเนี่ย ยังมันเถอะทิ้งเอาพี่ไฟไม่ไรมันแห้งอยู่ไม่เปียก
เดี๋ยว
มีแล้วไอ้ดาก็ทำ
ไม่เดินเนี่ยเขาไม่เดินเขาวิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีแต่หมา
เออ
ขี้วัวลูกขี้วัว
มา
ดูนะออกไปนู่นเลย
ไปทางที่วัว
มาตามปูมาเร็ว
ตามปู่แล้ว
มา
ไม่ทันแล้ว
มาเร็ว
ฟังนี้ฟังฟัง
วิ่งเร็ว